สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวที่ร้าน A Sport กมลาไสยนะครับ มีเสื้อกีฬาตัวละหนึ่งร้อยบาทขาย เริ่มที่หนึ่งร้อยบาทพร้อมสกรีนพร้อมบล็อก ท่านใดสนใจทักได้นะครับ ที่ร้าน A Sport กมลาไสยนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก แล้วก็อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ สอง สี่ นะครับผม เรามาดูเสื้อตัวละหนึ่งร้อยบาทที่พร้อมสกรีนพร้อมบล็อก เชิญนะครับ ดูนะ มีเสื้อตัวไหนบ้าง อ่า นะครับ ลูคัส ลูคัส หนึ่งร้อยบาทครับ พร้อมสกรีนพร้อมบล็อก ต่อด้วย คาปูชิโน่ คาปูแปดครับ แหม สวยงาม ตัวนี้ให้ไปเลยครับ หนึ่งร้อยบาท พร้อมสกรีนเบอร์ แล้วก็พร้อมบล็อกนะครับ ตามด้วยนี่ครับ คาปู สีสวยมาใหม่ครับ ขาว วี พี เอ Sport นี่ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ นะฮะ มีอีกมากมายนะฮะ นี่ก็เป็น Full Sports นะครับ ตัวละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ พร้อมสกรีน ท่านใดสนใจก็เชิญได้นะครับ ที่ร้าน A Sport กมลาไสย เดี๋ยวจะมารีวิว อีกหนึ่งอย่างครับ ก็คือ นกหวีดเสียงดีมากนะครับ ที่เขาใช้กันในการตัดสิน ราคาถูกมากครับ แต่ก่อนเขาขายกันตัวละ สามสี่ร้อย เป็นพัน แต่ตัวนี้ในราคา สองร้อย บาท อ่า ถ้าราคาส่ง ถูกจริงๆครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นครับ ในช่วงนี้ ใครที่ซื้อเสื้อทางร้าน A Sport นะครับ เรามีโปรโมชั่น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไข ติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่ยี่ห้อ Forward ครับ สวยงามครับ มีหลายตัวครับ ท่านใดสนใจก็กิ้งก้างเข้ามาถาม หรือว่ามาถามได้ที่ร้านนะครับผม ที่ร้าน A Sport กมลาไสยขอบคุณมากครับผม